วันนี้นะคะ เขียวแป๊ดเลย <laughs> เขียวแบบชัดเจนมากเลยค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องสืบต่อแล้วนะคะ ว่านางจะเป็นสีอะไรนะคะสวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่องคุณแคทไลฟ์นะคะ ขณะนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะคะ มีแดดลำไร <laughs> เนี่ยวันนี้ทั้งวันเพิ่งจะมีแดดตอนเย็นนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านี่ครึ้มมากมืด อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ แต่ลมไม่มีก็เลยเย็นแบบแห้งๆนะคะ แล้วก็เนี่ยตอนเย็นแคทเพิ่งมานั่งนั่งอาบแดดเนาะ <laughs> ก่อนที่จะพาทุกคนเข้าสวนไปดูจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงของแคทวันนี้นะคะ ถ้าทุกคนจำได้นะคะ จุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงของแคทเนี่ยได้ทดลองทำหัวเชื้อที่ได้จากน้าสาวพาข้างบ้านใช่ไหม แล้วแคทก็เทรวมกันในกระปุกใหญ่จำนวน สี่ถึงห้า กระปุกนะคะ ตอนนี้ที่ทำหัวเชื้อ หัวเชื้อที่ได้จากไข่น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลนะคะ ก็ได้ทดลองทำดูแล้วตอนนี้คือเป็นผลที่น่าพอใจมากๆ เดี๋ยวแคทจะพาทุกคนไปดูกันให้เห็นกับตาเลยนะคะ ว่าสูตรเนี้ยมันแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ แดงใช้ได้นะคะ คือแดงจริงๆ <laughs> เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะคะ สูตรหัวเชื้อที่แคททดลองทำนะ แคท confirm เลย เพราะว่าเห็นแล้วว่ามันแดงจริงๆนะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เอาละนะคะ เดี๋ยวแคทพาทุกคนมาดูทีละกระปุกเลยนะตอนนี้แคทมีหัวเชื้อที่ทดลองทำด้วยสูตรไข่แดงน้ำตาลแล้วก็น้ำปลานะคะจำนวนห้ากระปุกนี่คือกระปุกที่หนึ่งนะคะ กระปุกที่สอง กระปุกที่สาม กระปุกที่สี่ และกระปุกที่ห้านะคะ ทุกคนจะสังเกตว่าแต่ละกระปุกมีความสีเข้มอ่อนแตกต่างกันไป บางกระปุกก็ยังไม่เป็นดีนะคะ ส่วนบางกระปุกก็เพิ่งจะเริ่มเป็น และบางกระปุกก็สีสวยมากๆนะคะตามนี้เลยนะที่ทุกคนเห็นกระปุกแรกที่เป็นก่อนเพื่อนนั้นก็คือกระปุกนี้นั่นเองสีเริ่มจืดๆจางๆนะ เนื่องจากเขาเป็นก่อนเพื่อนเลย เดี๋ยวแคทมาทดลองคนให้ทุกคนดูนะคะ คนคนคนให้ดูนะจ๊ะ อืม สีเขาออกไปทางน้ำตาลขุ่นๆเนาะ น้ำตาลอมแดงนะคะ ก็คือน้ำตาลแดงนั่นแหละ ชุดนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะ สิบสี่ พฤศจิปีที่แล้ว <laughs> รู้สึกเหมือนไกลเนาะ ปีที่แล้ว <laughs> เพิ่งผ่านมาไม่กี่เดือนนี่เอง เออ อันนี้ก็เดือนเศษแล้วนะคะ สีของเขาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เป็นสีน้ำตาลขุ่นๆครีมๆนะคะ ยังไม่ใช่สีแดงนะ แล้วก็อันนี้กระปุกที่สองนะคะ แคทจะเขียนว่า เอ สอง อืม นี่นะ เดี๋ยวลองคนดูนะคะ อาหารเขายังไม่เข้มนะ อาหารเขายังมีความขุ่นๆ ยังมีความเป็นไข่ <laughs> กลิ่น บอกไว้เลยว่ากลิ่นนี่สุดยอดมาก <laughs> บ่งบอกถึงความเหม็นที่รุนแรง อันนี้น่า น่าจะไม่เหมาะ ยังไม่เหมาะที่จะนำมาใช้นะคะ เพราะว่ากลิ่นสุดๆเลย แปลว่า อืม ติดมือเลยค่ะ สุดยอด <laughs> อันนี้กระปุกที่สามนะจ๊ะ นี่กระปุกที่สาม อันนี้กลิ่นไม่แรงเท่าไหร่ กลิ่นไม่แรงเท่ากระปุกนี้ กระปุกนี้แบบกลิ่นแรงมาก พอคนแล้วเอามาดมก็ถือว่า <laughs> เหม็นใช้ได้ อันนี้กระปุกที่สี่นะคะ สังเกตว่าจะมีอาหารที่แบบเนี่ย เขามีเชื้อที่วิ่งขึ้นมา เป็นการ เป็นเชื้อที่แปลกดีนะคะ อืม อันนี้เพิ่งจะเริ่มเป็นค่ะ เออ สีสวย ออกชมพูอ่อนๆ อมม่วงนะคะ ชมพูอ่อน อมม่วงม่วง ม่วงแบบเผือกๆ อืม กลิ่นสุดยอด นี่แคทยืนห่างนะ ยืนห่างพอประมาณนะคะ แบบกลิ่น กลิ่นแรงมาก <laughs> กลิ่นสุดๆ กลิ่นสุดๆ กระปุกสุดท้าย เอื้อจะไม่ถึงแหละ ตามนี้เลยนะคะ กระปุกสุดท้ายนะคะ สีเข้มข้นเหมือนกัน เวลาคนแล้ว อาจจะสีขุ่นข้นขึ้นนะคะ ไม่ใสสวยเหมือนครั้งแรกที่ให้ดูเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ รอบนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวแคทพามาดูอีกตัวนะคะ ที่ตอนนี้กลายพันธุ์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ใครจำกระปุกนี้ได้ <laughs> สองขวดนี้ด้วยนะ สุดท้ายนะคะ สุดท้ายนางก็พ่ายแพ้ต่อสีเขียว <laughs> นี่ ขวดนี้เดิมทีเป็นสีแดงนะจ๊ะ นี่ คือแคทกรอกไว้อะเป็นลักษณะนี้นะ กรอกไว้เป็นแบบนี้เลย แล้วทีนี้ ขวดนี้นะคะ เขาเขาเริ่มใส เริ่มใสแล้วเริ่มมีตะกอนนอนก้น วันนี้นะคะ เขียวแป๊ดเลย <laughs> เขียวแบบชัดเจนมากเลยค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องสืบต่อแล้วนะคะ ว่านางจะเป็นสีอะไรนะคะ สุดท้ายนะคะ สีเขียวก็เป็นผู้ชนะนะคะ ได้ครอบครองพื้นที่ในขวดไปเรียบร้อย จากสีแดงก็กลายพันธุ์นะคะ คือถ้าหัวเชื้อสีไหนเขามีความแข็งแรงมากกว่าเขาก็จะกลายเป็นสีนั้นนะคะ และกระปุกนี้ก็เห็นแบบชัดเจนมาก นี่ เขียวทั้งกระปุกนะ ถ้าใครจำไม่ได้นะคะ ให้เข้าไปดู อี พี ที่แล้ว ที่แคทบอกว่าสีเขาเริ่มกลายพันธุ์นะ นี่เลยค่ะ เขียวแป๊ดเลยค่ะ ถ้าของใครมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลนะ นี่นะคะ พามาดูใกล้ๆ เดิมทีเขาเป็นแบบนี้แหละ แต่ก่อนหน้าจะเป็นแบบนี้ เขาก็คือสีแดง <laughs> นี่คือหัวเชื้อเดียวกันค่ะ หัวเชื้อเดียวกันที่เป็นสีแดง สีน้ำตาลเข้ม สีน้ำตาลแดงนะคะ ที่แคทตั้งเรียงไว้อะ หัวเชื้อเดียวกันหมด แต่สองกระปุกเนี้ย แคทได้ทำการนำมาขยายไง แล้วก็เติมน้ำฝนลงไป เติมน้ำฝนลงไป แล้วก็เติมหัวเชื้ออาหารให้เขาเล็กน้อยนะคะ ไม่มากเกินไป แล้วสักพัก ทิ้งไว้สักพักเขาก็เป็นสีน้ำตาล อันเนี้ย เขาเป็นสีน้ำตาลแบบเข้มเข้มกระปุกนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ก่อนที่จะกลายเป็นสีเขียวเนี่ย พอเป็นสีน้ำตาลเข้มๆ แล้วก็เริ่มเริ่มเป็นตะกอนนอนก้นมาแบบใสๆ พอเริ่มใสๆ แล้วก็เริ่มมีคราบสีเขียว อืม พอเริ่มมีคราบสีเขียว <laughs> ที่เห็นชัดที่สุดก็เนี่ยกระปุกเนี้ย คือเช้าวันนี้ เมื่อวานยังไม่ชัดขนาดนี้เลยนะคะ เมื่อวานไม่ชัดมาก แต่วันเนี้ย เห็นไหม เขียวอีเลย <laughs> โอ้ แบบสุดยอดจริงๆนะคะ เป็นเขียวอย่างนี้ไม่ไม่ต้องถามนะว่ากลิ่นยังไงนะ ไม่เหม็นแน่นอนค่ะ เนี่ยกลิ่นหอมหอมแบบสาหร่ายอ่อนๆนะคะ หอมมาก พอกลายเป็นสีเขียวแล้วเขาจะมีความหอมแบบสาหร่ายทะเลอ่ะ มันเป็นความ Amazing จริงๆนะ ทันทีที่จากสีแดงนะ สีแดง สีน้ำตาลแดงเหม็นๆ มาสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็กลายเป็นสีเขียวนะคะ คือจุลินทรีย์เขามีความสามารถพิเศษมาก เขาเป็นได้ทุกสีนะ ถ้าสีไหนของเขาที่แข็งแรงที่สุดเขาจะกลายเป็นสีนั้นนะคะ ดูแสงแดดสาดส่องใสแล้วสวยมาก อืม จุลินทรีย์ชนิดนี้ชอบแสงแดดนะคะ คือสีแดงอ่ะเขาจะชอบแสงแดด เพราะเขาต้องใช้สังเคราะห์แสง ให้อาหารด้วยก๊าซไข่เน่าเขาจะชอบมาก แต่สีเขียวเนี่ย ขยายแบบไม่ต้องให้ก๊าซไข่เน่า ขยายแบบไม่ต้องให้อาหารเขาก็ได้นะ แคทก็กำลังศึกษาอยู่นะคะกำลังเรียนรู้อยู่ว่าจริงๆแล้วสีเขียวเขาชอบกินอะไร เออ บางบางขวดแคททดลองให้อาหารเข้าไปนะคะ ก็กำลังดูอยู่เนาะก็พามาดูความเปลี่ยนแปลงของเขานะคะ ต่อจากหัวเชื้อที่แคทให้ดูเมื่อกี้ก็นี่แหละ กระปุกนี้ Amazing มาก อยากจะให้ทุกคนได้เห็นพร้อมๆกันก่อนที่ เขาจะมีความเปลี่ยนแปลงที่แคทไม่สามารถจะบันทึกเก็บไว้ให้ดูได้เนาะก็พามาดูวันนี้เลย เพราะเขาเปลี่ยนแปลงวันนี้เลย ก็ได้เห็นกันชัดๆกันไปเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะ <sighs> พอเขาเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะ คนทำก็รู้สึกแบบตื่นเต้นกับสิ่งที่ตนเองทำอ่ะ มันรู้สึกแบบ มันเหมือนเวทมนต์ <laughs> มันเป็นเหมือนอะไรที่แบบน่าพิศวงงงงวยมาก นี่นะคะ หัวเชื้อของเราที่ให้ดูเมื่อกี้นะ เนี่ยพอถูกแสงแดดเขาสวย อันนี้เป็นสีแบบชมพูอมเผือกนะคะ กระปุกนี้สวยมาก แต่กลิ่นนะ อย่าให้พูดถึงโคตรเหม็นเลย สีเวลาคนอะเป็นสีชมพูอมเผือก กลิ่นแบบสุดๆเนี่ยแคทนั่งอยู่ตรงนี้เริ่มแสบจมูกนะคะ เริ่มเวียนหัวแล้วเริ่มจะเป็นลมเหม็น ขอตัวไปนั่งมุมอื่นก่อนนะจ๊ะ พาให้ดูเท่านี้ค่ะพามาดูคร่าวๆเพียงเท่านี้นะคะ
ก็วันนี้
<laughs> รู้สึกว่าจะนั่งไปทั่วบ้านเลยนะ วันนี้ไปมุมโน้นไปมุมนี้แต่ที่แน่ๆ ไม่อยู่มุมจุลินทรีย์นะคะ เพราะว่าเนี่ยเริ่มเริ่มมึนหัวเริ่มปวดหัวนะคะ เพราะว่าดมดมกลิ่นก๊าซแก๊สที่อยู่ในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงนะคะ แบบเปิดออกมานี่ฉุนกึกปวดจมูกภูมิแพ้ถามหาทันทีเลยนะคะ อาการจะกำเริบเนาะ เพราะว่า รู้สึกแบบเออได้กลิ่นเขาแล้วเริ่มปวดหัวปวดซีกเดียวนะคะ เริ่มปวดมากเลยนะ เลยต้องเอาตัวเองออกมาให้ห่างๆจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะคะ คือถ้าใครทำแล้วอย่าไปนั่งดมมันมากนะ อะไรที่แบบกลิ่นเหม็นๆนี่ห่างๆออกมาก่อน แต่ว่ามีจุลินทรีย์ตัวเดียวที่แคทชอบดมกลิ่นเขาก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวหรือแบคทรีเลีย สังเคราะห์แสงสีเขียวนั่นเองนะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมแบบสาหร่ายอ่อนๆเนาะก็วันนี้แคทพามาชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ได้ทำได้ทดลองทำได้เริ่มทำคือสูตรไข่น้ำตาลน้ำปลานะคะ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแคท confirm <laughs> แคทยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะว่าสูตรนี้สำเร็จนะคะ ถ้าใคร ทำสูตรอื่นไม่สำเร็จลองสูตรนี้ดูนะคะมันมันเห็นผลจริงๆนะ แคทยืนยันได้เลย เพราะแคทก็ทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะสำหรับวันนี้แคทก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทในครั้งต่อๆไปนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าจ้ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ